อย่าปาก
อ่ะ มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้
เก้าอี้ออกไหมดำ
มื้อนี้บักขามป้อมโอ้
อืม ไป
บักขามป้อม
ฉันสิกิน
บักขามป้อม เบิ่งครับ กินเบิดนี่ติ
แซ่บ
เตรียมเลยห้องน้ำ กินบักขามป้อมกับแจ่วบักพริกเกลือ
ใจเย็นอยู่
เราต้องแกะ แกะซะก่อนให้มันกินง่ายครับ แกะซะก่อน
เป็นไง
แกะออกเป็นชิ้นเป็นชิ้น จะกินง่าย
แซ่บบ่
ฟังเสียงเลยครับ
ขม ขมน้ำกัน
บักขามป้อมนี่รสชาติมันสิออกแบบ ไอ้ ออกเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ออก
ปาก
ฝาดนิดๆนะเปรี้ยวอมหวาน
หวาน
แต่ว่าเวลาเรากินน้ำแล้วมันสิแบบ หวาน
แซ่บ
หวานนำ เวลากินน้ำแล้วหวาน
มันสิแซ่บ
เธอเสียลง YouTube ติ
ลง YouTube บ่ได้ TikTok เท่านั้น
กินกับแจ่วพริกเกลือ มะขามป้อมสดๆเลย
สดๆจากสวน
อืม กินกับแจ่วพริกเกลือ คุยคำใหญ่ๆเลย มันจั่งสะใจ อืม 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 อืม
เออ
อืม แซ่บ กลืนยากจักหน่อย ติดคอ แซ่บคือเก่านั่นล่ะ อืม มื้อนี้ก็นั่งกับสมุนขี้กระตือก สมุนขี้กระตือก
นี่นี่นี่
กินมะขามป้อม อืม คำใหญ่ๆ หกร้อย อืม
ถ้าว่าก็ไอ้บอยฉันไล่สุดให้
กินยากจังเลย แซ่บ อันนี้เป็นยา มะขามป้อมนี่เป็นยา เป็นยาระบายพร้อม มีประโยชน์นะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน
ขมเป็นลม
แก้ไอ
หวานเป็นลม ขมเป็นยา
แก้ไอแล้วก็ระบาย
มะขามป้อม
หากินยากนะครับ แต่ก่อน ซุมื้อนี้ติ มันปลูกได้แล้ว หน่วยใหญ่พร้อม
เขาเขาจะเอามาจะใส่พอตุน
ซุมื้อนี้ปลูกเอาหน่วยใหญ่ โอ้ แต่กี้ไปหาอยู่นำโคกนำป่า หน่วยส่ำนิ้วก้อยนี่ล่ะ แต่ว่าแซ่บ อืม อืม เม็ดเม็ดมันสิเป็นจั่งซี้เด้อครับ เห็นบ่เม็ดมัน เม็ดมันสิเป็นเขียวๆข้างในแข็งๆ
เขียวเขียวเข้มเข้ม
อืม
เคี้ยวๆแข็งแข็งเข้มเข้ม
ต้นคือยัง ใบคือยังใบบักขามตัวพื้นบ้าน ใบมันแต่ว่าใบมันจะ
มันชื่อว่าบักขามป้อม
ใบมันจะถี่กว่า
เสือกว่ะ <laughs>
เอาใหญ่เสือกไหมเนี่ย
ลูกก็ มันสิออกลูกตามแบบตามก้าน ตามก้าน
เพื่อขึ้นหัว
ดอกที่เป็นแบบ เป็นดอกคล้ายๆบักขามนี่ล่ะ
พ่อต้น เราจะกินอันกุ้งอันกุ้งอันยำมะนาว อืม
สมุนหลาย
เดี๋ยวอยากจะฟัง
อืม เดี๋ยวเยี่ยม นี่กัน
<laughs>
มักกินบักส้มคือกัน ลูกสาว
เขาเลย
อืม
<laughs>
โอ้ เบิดไปสามหน่วยแล้วเด้อ
ก็เลยแมน
ในการ
กินน้ำนี้ปาดให้นี่
น่าเอาก็เป็นจะไปเป็นวงกลม
อืม
จะไปวงกลมเป็นแว่นเป็นแว่น
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอา ใช่จีบอลน่ะ
ใช่ ห้ามเราโทรศัพท์อยู่เลย
ฟังเสียงกลืนน้ำลาย อืม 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 เอาละแตก ฮะเอาเอาส่ำนี้ล่ะเด้อ กินหมดนี่คือสิ ขี้ไหลแท้มื้อนี้ แต่ส่ำนี้ก็ จองห้องน้ำไว้เลย บอกเลย สองลูกเห็นผล ผู้ใดท้องผูก หามากินนะครับ เป็นยาสมุนไพร มีแต่ประโยชน์ อืม โอเค เยี่ยม